คำขอบคุณอันทรงพลังที่จะได้ฟังต่อไปนี้ จะช่วยให้คุณได้ผ่อนคลาย เพิ่มการรับรู้ให้จิตวิญญาณ มีทัศนคติในเชิงบวกมากขึ้น ฟังซ้ำๆทุกวันได้ตามต้องการได้เลยค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานดีๆมากมาย ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันเป็นที่รักและมีคุณค่า ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนที่มีอิสระ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ฉันขอบคุณทุกๆอย่างที่ฉันมีในชีวิต ความสุขเป็นทางเลือก และวันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข สิ่งที่ฉันทำในวันนี้นั้น ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานดีๆมากมาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ความสุขเป็นทางเลือก และวันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข ฉันเป็นที่รักและมีคุณค่า ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันขอบคุณทุกๆอย่างที่ฉันมีในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีอิสระ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ฉันสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการ สิ่งที่ฉันทำในวันนี้นั้น ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานดีๆมากมาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ความสุขเป็นทางเลือก และวันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข ฉันเป็นที่รักและมีคุณค่า ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันขอบคุณทุกๆอย่างที่ฉันมีในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีอิสระ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ฉันสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการ สิ่งที่ฉันทำในวันนี้นั้น ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานดีๆมากมาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ความสุขเป็นทางเลือก และวันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข ฉันเป็นที่รักและมีคุณค่า ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันขอบคุณทุกๆอย่างที่ฉันมีในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีอิสระ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ฉันสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการ สิ่งที่ฉันทำในวันนี้นั้น ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานดีๆมากมาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ความสุขเป็นทางเลือก และวันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข ฉันเป็นที่รักและมีคุณค่า ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันขอบคุณทุกๆอย่างที่ฉันมีในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีอิสระ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ฉันสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการ สิ่งที่ฉันทำในวันนี้นั้น ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานดีๆมากมาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ความสุขเป็นทางเลือก และวันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข ฉันเป็นที่รักและมีคุณค่า ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันขอบคุณทุกๆอย่างที่ฉันมีในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีอิสระ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ฉันสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการ สิ่งที่ฉันทำในวันนี้นั้น ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานดีๆมากมาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ความสุขเป็นทางเลือก และวันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข ฉันเป็นที่รักและมีคุณค่า ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันขอบคุณทุกๆอย่างที่ฉันมีในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีอิสระ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ฉันสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการ สิ่งที่ฉันทำในวันนี้นั้น ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานดีๆมากมาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ความสุขเป็นทางเลือก และวันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข ฉันเป็นที่รักและมีคุณค่า ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันขอบคุณทุกๆอย่างที่ฉันมีในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีอิสระ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ฉันสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการ สิ่งที่ฉันทำในวันนี้นั้น ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานดีๆมากมาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ความสุขเป็นทางเลือก และวันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข ฉันเป็นที่รักและมีคุณค่า ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันขอบคุณทุกๆอย่างที่ฉันมีในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีอิสระ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ฉันสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการ สิ่งที่ฉันทำในวันนี้นั้น ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานดีๆมากมาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ความสุขเป็นทางเลือก และวันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข ฉันเป็นที่รักและมีคุณค่า ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันขอบคุณทุกๆอย่างที่ฉันมีในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีอิสระ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ฉันสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการ สิ่งที่ฉันทำในวันนี้นั้น ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่นใจ ฉันเต็มไปด้วยพลังงานดีๆมากมาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน ความสุขเป็นทางเลือก และวันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข ฉันเป็นที่รักและมีคุณค่า ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันขอบคุณทุกๆอย่างที่ฉันมีในชีวิต ฉันเป็นคนที่มีอิสระ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้ ฉันสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่ฉันต้องการ สิ่งที่ฉันทำในวันนี้นั้น ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว